ยิงเจ้าของทรัพย์เลยได้ไหม
ได้ครับแต่ว่าตำรวจก็จะมาอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อ อ๋อถ้ายิงตำรวจก็จะมาเลย
ใช่
เจนปิดมาแม่ปิดจมูก อ๋อไอ้ถ้าทำร้ายผู้เสียหายก็จะมาเลยอย่างนี้ใช่ไหม
ใช่
อ่ะโอเคแล้วเนาะ มีน้ำมีอะไรไหมเนี่ย
มี
โอเคอ่ะ ซื้อไว้ทำอะไรรู้ไหม
20
เดี๋ยวเอาไว้ทำอะไรใส่เล่น
เอาไว้ใส่เล่นใส่อะไรเนี่ย
แล้วในเกมเนี่ยในเกมพีดีเนี่ย
เจนเปิดไมค์แล้ววางให้พี่เลย เจนเปิดไมค์วางตัวนั้นให้พี่นะ
มันใช้ ใช้ต้องใส่อย่างนี้ไหมหรือ
เออมัน ในเกมมันเป็นหน้ากากกันกระสุน
อ๋อแต่ก็เป็นเหมือนอย่างนี้ใช่ไหม
ใช่
เหมือนกับไอ้ เพนบอลอะไรอย่างนี้ใช่ไหมหน้ากากนั้นไหม
ใช่ครับแต่ว่ามันจะหนักกว่า
อืม กี่
1,500 บาท
1,500 บาทอย่างเงี้ย เจก็ต้องเข้าใจตรงนี้ต้องรับสภาพตรงนี้นะพ่อแม่เราก็เข้าใจตรงนี้แล้วเนาะโอเค ก็ให้ไปว่าไปในเรื่องของกฎหมาย ขอบคุณผู้กำกับ ปอนะครับผู้กำกับปอ ซึ่งจริงๆเนี่ย ถ้าเป็นที่อื่นอาจจะจับได้แต่ต้องใช้เวลานะครับแต่ของเราเนี่ย ใช้เวลาไม่นานจริงๆนะครับขอบคุณทั้งรองผู้กำกับทั้งสารวัตรที่ตามเรื่องนี้ ขอบคุณที่สำคัญคือขอบคุณผู้กำกับที่วางระบบไว้นะครับวางระบบในเรื่องของ การแจ้งข่าวนะครับ191เนี่ยเร็วแน่นอนนะครับ191เนี่ยเร็วแน่นอนแต่ว่า ระบบที่ผู้กำกับปวางเอาไว้ก็คือ สายตรวจ
เข้าเครื่องจอดอยู่ที่
ได้เหรียญนะได้รางวัล
ได้แต่เงินกับของไปซื้อของในเกมอีกรอบ
ได้เป็นเงินสดด้วยเหรอ
ถ้าเล่นสมมติเล่นในเกมนี้เล่นปล้นมาได้ล้านหนึ่งก็เป็นเงินในเกมเลย
เอาเป็นเงินในเกม
ใช่
แล้วเงินในเกมเอาไปทำอะไรได้
ก็ซื้อของในเกมแล้วก็ไป
ซื้อปืนเพิ่มอะไรเงี้ยเหรอหรือว่า
ซื้อปืนอัพเวลอัพอะไรเงี้ย
อ๋อได้เงินมาก็ เอาเงินในเกมไปใช้จ่ายในเกม
ใช่
ใช้จ่ายในเกมมันมีอะไรบ้างอะ ซื้อของกินแล้วมันจะอิ่มเหรอมันในเกมมัน หรือซื้อเสื้อผ้าซื้อรถซื้อปืนอย่างเงี้ยเหรอ
แต่งให้มันสวยๆเฉยๆในเกมแค่แล้วก็มันมีหลายสาย
อืม
มีแบบ ให้เขาไม่รู้ตัวอะไรเงี้ย แบบปล้นเงียบอะครับ
อ๋ออ๋อคนเงียบซื้ออุปกรณ์เพิ่มใช่ไหม
ครับ มันไม่ต้องมีอุปกรณ์ไม่ต้องมีอะไร
อืม พอได้เงินมาสมมติเราปล้นได้ล้านหนึ่งเนี่ยเกมมันให้เราเท่าไหร่
ก็ให้ มันจะ ให้ตามที่เราไปปล้นได้
โอเคป่ะไปเตรียมความพร้อมเลย